สวัสดีค่ะ ทริปนี้เป็นทริปเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นการล่องแพนะคะ เตรียมอาหารการกินแต่เช้าเลยมื้อนี้ เดินทางค่ะ อันนี้ นี่ค่ะ ทางเข้าไปก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ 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 ฮอดแล้วค่ะ ก็สิเสี่ยงดวงจักหน่อยก่อนลงแพค่ะ ฮอดแพแล้วเด้บัดนี้ นี่พากันม่วนหลาย ตื่นเต้นหลาย กะเทยโยกฮ้าย อาหารการกินเนาะค่ะ เยอะแยะเลยมื้อนี้ โดยเชฟคุณออฟนะคะ นี่ค่ะ อาหารเยอะแยะเลย โอ้ นี่ค่ะ ก็จะมีการโชว์วงโชว์หยัง โดยแม่โจ้น้อยนะคะ โอ้ย อาหารการกินนี่บ่ให้ขาดอีหลีเนาะพี่น้อง กินแล้วเมื่อยก็เล่นน้ำได้บัดนี้ ร้องเพลงก็จะมีโชว์ชุดว่ายน้ำว่ายหยัง พอให้คนได้หัวได้หยังได้บัดนี้ อุ้ย เซ็กซี่เป็นตาหน่าย นี่ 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 ก็ม่วนกันได้บัดพี่น้อง เพื่อสิได้พบปะกันเนาะ นี่ค่ะ เล่นน้ำก็ม่วนหลายพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ครบทีมเสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับคลิปนี้